สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเยอะมากสวัสดีครับ
อะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่ไม่ตอนแรกคิดว่าจูเนียร์จะซักผ้าก่อนเห็นชอบซักผ้า
โอ้ยไม่ครับ แต่หลังจากเนี้ยไม่แน่ครับ
เออชอบซักผ้านึกว่าจะเออ
ครับ
ไลฟ์แล้วนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ คนดูชินแล้ว
อ่ะเริ่มเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จูเนียร์ปณชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับมาร์คจิรันธนินครับ
ครับ
เป็นไงครับกับโซเอา
ครับ
โซเอาเลย
ครับโซเอาสองรอบเลยครับ
เออมันยังไงนะมันยังไงนะ
สาม สามพันกว่าที่นั่งรวมประมาณเกือบเกือบเจ็ดกว่าครับ
มันคลายความกังวลไปเยอะไหมอ่ะ
คลายความกังวลไปเยอะครับ ถ้าพอบัตรโซเอาปุ๊บก็เราก็สบายใจเราก็มุ่งหน้าทำโชว์อย่างเต็มที่ให้สุดความสามารถของเรา
อืม
ตอนแรกตื่นเต้นไหมตอนที่แบบว่าวันที่ขายแบบเอ๊ะมันจะยังไง
เอาจริงนะ
ลุ้นลุ้น
นะ
วันที่ขายบัตรอะ ตื่นเต้นกว่าวันที่วันนี้อีก
จริงเหรอ
เออ วันนี้ไม่ตื่นเต้นเลย
อ๋อ
จริงปกปกติจูนไม่ค่อยตื่นเต้นอยู่แล้วเวลาแบบว่าขึ้นโชว์หรือว่า หรือว่า
เขาเก่งแล้วเขาเก่งแล้วเขาเก่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ลง พี่มาเป็นไงวันที่เปิดขายบัตรมันมีความลุ้นยังไงบ้าง
คือคือวันที่เปิดขายบัตรตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศแล้วพี่จูเพิ่งถึงไทยก็ตอนนั้นเราก็วิดีโอคอลหากันเพราะว่าแบบว่าก็ลุ้นว่าเออบัตรจะโซเอาโซเอาไหม
โซโซ มีคนตื่นเต้นจูรู้ว่ามีคนตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มีคนตื่นเต้น
นั่นแหละตอนตอนนั้นก็ลุ้นกันว่าบัตรจะโซเอาไหมแต่สุดท้ายก็โซเอาทั้งสองวันก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณแฟนๆมากๆครับผม
เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นไหมคะ
เอ่อตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับแต่พอมันมันใกล้ที่จะขึ้นเวทีเรื่อยๆก็รู้สึกเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาแล้วครับ เพราะเมื่อกี้ได้เจอแฟนๆเยอะมากตอนนี้ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ
ครับ
เออ
ครับ
อ่ะพอใน part ของโชว์มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างมันต้องคุยกันยังไง
คือจริงๆอ่ะจูวางโจทย์ให้กับทางมาทั้งทางตัวจูเองอ่ะว่า เอ้ไหนๆก็เป็นคอนครั้งแรกแล้วคนไม่เคยเห็นเราโชว์อะไรเลย
อืม
อ่า
ครับเอา
นอกจากโชว์โชว์
นอกจากร้องเพลงใช่ไหมไม่โจ
นอกจากร้องเพลงแล้วก็ตลกเนี่ย คนรู้ว่าเราเราเรามีประมาณนั้น
อ่า
เราก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราอะกะว่าจะทำโชว์ที่มันครอบคลุมหลายรูปแบบ
ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่บอกไปแบบว่าหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาครับว่าโชว์ของ JuniorMark เนี่ยก็คือใครอยากจะเห็นอะไรก็จะได้เห็นครับ
อืมเขา request ยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คนที่เขาอยากเห็นโชว์เราเขามี request อะไรบ้าง
เขาก็มี request เขาก็อยากเห็นแบบว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรที่มันหลากหลายขึ้นกว่าการร้องเพลงครับ ได้เห็นกว่าเต้นแน่นอนครับ
อาจจะมีมุมเท่ๆมุมน่ารักมุมหวานๆผมรับรองว่ามีครบทุกแบบแน่นอนครับ
อาจูไม่ได้อวยนะจูรู้สึกว่าคอนเสิร์ต
อย่า
จูรู้สึก
แป๊บนึงพอเริ่มต้นประโยคเนี้ยเขาอวยแล้ว
จูจูไม่ได้จูไม่ได้อวยแต่จูรู้สึกว่าเออ
ถ่อมถ่อมตัวหน่อยถ่อมตัวหน่อย
fan con ของจูกับมาร์กอะจูว่าจูเลือกแล้วก็ทำโชว์มาค่อนข้างที่จะครบทุกรส
เออ
จูว่าคนดูจะออกไปแล้วด้วยความรู้สึกแบบว่า โอ้โหนี่ ดูต้องดูทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอันนี้เรายืนยันว่าวันนี้เรามาโชว์ร้องเพลงไม่ได้โชว์ทอล์กโชว์
ครับ เอ่ออาจจะควบคู่กันไปด้วยก็คอนเสิร์ตห้าชั่วโมงก็หวังว่าทุกคนจะนั่งเยอะ
ไม่
ไม่ถึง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 เจ้าจูไม่ถึงไม่ถึง
คือจะเป็น part ขายอะไรคะ เพราะว่าโดยปกติเราจะเห็นอะขายตลกอะไร
ครับ ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยวันนี้เออวันนี้จะเป็น
ขายขายหล่อหรือว่า
part แบบไหนคนดูจะได้เห็นอะไรมากกว่ากัน
เออ ขายหวานยังไง
หมายถึงทอล์กโชว์เหรอครับหรือว่า
ครับ
หมายถึงวันนี้โชว์บนเวทีบนเวที
อ๋อ ทั้ง อย่างที่ผมบอกมีทุกแบบแน่นอนเราขายหล่อขายเท่ขายน่ารักขายโรแมนติกมีหมดทุกอย่างครับ
จะไม่ตลก
ตลกอัน
มันมันเป็นธรรมชาติครับตลก
นี่นี่
เพลงเลือกกันยังไง
ครับก็ part ของแบบว่า แต่ละคนโชว์เดี่ยวอะไรเงี้ยครับก็จะแยกกันเลือกครับแต่ว่าถ้าเป็นโชว์คู่เราก็จะมาเลือกกันเองว่าแบบว่าเออเราอยากให้โชว์ออกมาเป็นรูปแบบไหนสำหรับเพลงนี้อยากวางคอนเซปต์เป็นแบบไหนอยากโชว์ประมาณไหนอยากเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่งั้นพี่ถามในโชว์เดี่ยวของแต่ละคนมันเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนคุณคุณยัง คิดไม่ออกว่า character ของจู
แบบ คือ
บายบาย
bye bye หรอ จริงๆอ่ะจูว่าโชว์เดี่ยวจูค่อนข้างครบนะแบบ จูยังไม่ทิ้งตัวตนของจูที่เป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักตลก
ตลกก็คือ
น่ารักตลก
เออ
แต่ก็มีความแบบว่า
มีความเท่เออีมี
ใจด
พี่พี่จู
มีมี
พี่จูดูแววนามาดูดูตามาร์คหน่อย
ดูว่า เวลาตอนที่เราพูดอะ
พูดคำว่าน่ารักก็ดูมา
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาพูดเดี๋ยวจูจะทำหน้าอย่างงี้บ้าง
เออ
อะไรอะไรอะไร
อ่ะแล้วแล้วของมาร์คอ่ะ
<laughs> ครับ
ของผมเหรอครับ part เดี่ยวใช่ไหมครับจริงๆ part เดี่ยวผมว่า ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเท่ไหม
เฮ้ยบ้ามันพูด
เอ้ย
พูดกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
จริงๆมาเขาหลายรถเขาหลายรถ
ขายเท่อย่างเงี้ยเหรอโดยปกติคือใครเป็นฝ่ายขายเท่ขายน่ารัก
เขาหลายรถ
จริงๆก็อย่างอย่างที่บอกไปครับทั้งคู่เราอยากให้มันมีครบทุกแบบอยู่อยู่ใน ในคอนเสิร์ตของเราก็อาจอะไรเอาเล่นเท่เลยเหรอ
ครับ ไม่ไม่เล่นเท่คันปากเฉยๆปากอยากพูด
อ๋อ นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าอยากให้มันมีครบทุกอย่างก็แต่ว่ามุมเท่เนี่ยมีแน่นอนมีทั้งคู่แน่นอนครับผม
ครับ
part หวานเหรอคะ มันจะหวานขนาดไหนคะ
โอ้
พี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเออไอสองคู่ก่อนหน้าเนี้ยมันหวานมาก เออเมื่อวานมันหวานมากอะไรเงี้ย
จูเห็นแล้วจูเห็นมีคนโพสใน X เป็น เพิร์ดหอมเอ้ยเพิร์ดหอมหน้าผากต้า
อืม
เป็นวิลเลียมหอมหน้าผากเอส
อ่า
แล้วก็มีช่องหนึ่งเป็นช่องขาวๆแล้ว จูมาร์คพร้อม quote ว่าพี่ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
กดดันไหมกดดันไหม
ไม่กดดันครับไม่กดดันไม่
แต่เราอยู่ไม่สุขเลยนะ
ไม่กดดัน ไม่กดดันเดี๋ยวทำให้ดูเลยเวลาเอาเนี่ย
เฮ้ย
เขาจะได้เอาไปวางได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอาไปวางได้เลยครับไม่ต้องรอขึ้นเวทีวางตอนนี้ได้เลย
เออ
ครับ ยังไงครับ
ผมไม่กดดันอยู่แล้วเพราะคุณต้องเป็นคนทำ
อ่ะแสดงว่ามาร์คมาร์คก็คือเช็ดหน้าผากรอแล้ว
เนี่ยวันนี้วันนี้ผมเปิดหน้าผากเยอะเป็นพิเศษ
ไม่ ไม่ตอนตอนนี้ในไลฟ์ตอนนี้ ตอนนี้ในไลฟ์คนดูถามบอกว่าอยากดูอะไรใหม่ๆเออ
ทำไมคุณ
สองคู่ของนภา ไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
คู่เรามันจะต้องแบบยังไง
มันต้องมันต้องพีคนะ
เออ
เอาจริงนะโจจูไม่แพ้อ่าพูดจริงอ่ะพูดแค่นี้โจจูไม่แพ้
อะไรนะ
อะไรครับ
เออเราเป็นผู้ปิดท้าย
โอกาสเป็นของจูเสมอจะบอกเลย ครับ
คาดหวังมาก
แม้คำถามนี้เขายังไม่อยากถามเรื่องแขกรับเชิญแต่ว่า
เฮ้ยไปรู้อะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่ไงก็ เขา ตลอดเวลาในการซ้อม
เออมันใช่หรือเปล่า
เอออย่างพี่เตอย่างเงี้ยมันเราอยากจะมีอะไรตอบกับเราไปบ้าง
ใครนะครับเขาบอกเหรอครับ
เต้เต้อ่ะ
เขาบอกเหรอครับว่าเขาจะมาเป็นแขกรับเชิญ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปซ้อมอยากจับตามองเขา
ซึ่งเขาไม่ได้มาซ้อมจริงๆครับ ซึ่งเขาไม่ได้มาซ้อมจริงๆเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับแฟนคอนครั้งนี้ ครับจริงๆพูดจริงๆ จริงๆเขาไม่มีส่วนเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในแฟนคอนครั้งนี้เลยครับ
จูเป็นนักแสดงทำดีๆเราดูเราแบบ อืมเออ
เตตะวันไหนไม่รู้จักเลยครับ เตตะวันรู้จักไหมอะ
ก็เราเจอเขาทุกวันเนี่ย พี่เตเขามาเมาส์กับพวกเราทุกวันแบบเขาเขาเขามามาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนเขาไม่ได้เป็น
ครับ
guest ครับผม
ไม่คือประเด็นอะคือเดี๋ยวจะเล่าจะเล่าให้ฟังคือ
ได้เหรอ
จริงๆแล้วก็คือเตตะวันนะครับเขาเป็นเขาแบบว่าเขาเขาเป็นคนที่เขาเป็น E I N F P เขาจะมีความแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยเก่งแล้วเขาก็จะมี โชว์ถัดๆไปของเขาเขาจะโชว์ มาเช็คงานเฉยๆว่าโชว์ของจูมันจะไปทับลายในโชว์อนาคตเขาหรือเปล่าแค่ แค่นี้
อันนี้ห้ามก็คือหยุดเลยจะเก็บไว้เป็นของเขา
ใช่ใช่ ใช่เขาก็จะแบบว่าเอออันนี้ไม่ดีแสดงว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำเดี๋ยวฉันต้องทำอันนี้
พี่มาคะพอ spoil ได้ไหมคะ
ครับ guest เหรอครับ
อืม
spoil เหรอ spoil ว่ายังไงดีอะ
อะไรอะ
ไม่ใช่พี่เตแน่นอนครับ
นี่เขาดูอยู่เขาร้องไห้เลยนะเขาอุตส่าห์ไป train ทุกรอบที่เราซ้อมนะ
เขาตื่นไปวิ่งตีห้าวันนี้เขาน่าจะนอนอยู่ครับตอนนี้จังหวะนี้
ไม่เมื่อกี้พี่เตเพิ่งไลน์มาหาผมเองบอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้จริงๆจริงๆ
ว่า เขาไม่ เขาไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนั้นหรอ
เขาไลน์มาหาผมจริงๆพูดจริงพูดจริง
อ๋อ ไม่มีไม่มีเตไม่อยู่
เออ guest ของผมเหรอครับก็
ครับ
ไม่ใช่เพิร์ดเนาะ
ไม่ไม่ใช่เพิร์ดครับไม่ใช่เพิร์ดเขาเขาไม่เอาเพิร์ดมาแน่นอนก็ เป็นเป็น เป็นเป็นคนที่สนิทละกันประมาณนี้ละกันเป็นคนที่สนิทครับผม
จริงๆจูจูก็มีคนสนิทเหมือนกันเนอะ
spoil ประมาณนี้
เยอะแยะเลยครับนี่เลยเดาไม่ได้เลยว่าเป็นใครบ้างครับ
อ่ะอยากให้พูดถึงแฟนๆเพราะบัตรมันโซเอามันการตอบรับมันเกินความคาด
ครับก็จริงๆก็ อยากจะบอกแฟนๆว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้การสนับสนุนทั้งจูเนียร์ทั้งมาร์คเลยครับทำให้แฟนคอนครั้งแรกของเรานะครับบัตรโซเอาทั้งสองรอบเลยขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ inter fan ด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนเราตลอดครับผมขอบคุณมากครับ เออเอาครับ อ๋อใช่ใช่อันนี้จูรู้นี่รู้อันนี้จูไม่พลาดอยู่แล้วล่ะ แหมจูบอกช่องทางได้ด้วยซ้ำ สำหรับใครที่แบบว่าอยากมาสนับสนุนเราเนี่ยที่นี่แล้ว
อืม
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยจะได้ดูเราโชว์แล้ว
ครับ
แล้วมีคนที่แบบว่ายังลังเลตัดสินใจไม่ได้
อืม
สามารถซื้อบัตร live streaming ได้ครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะจ๊ะเออ
ไม่งั้นให้มา spoil คนที่มันจะกดบัตร live streaming แล้วเพราะว่าอย่างตอนวิลเลียมเอเขาบอกนี่มันจะต้องมีอันนี้เพิ่มมาเรา spoil ว่าจะได้เห็นอะไร
เพราะเมื่อวานอะวิลเลียมเขาบอกเขาจะเห็นแบบ
เออ
อาจ
เออเขา
เออ
อ๋อ
จะเออเขาจะมีแล้วเออมันเป็นยังไง
เขาแบบเออของเรามันยังไง
อาจอาจจะได้เห็นไอ้ตรงช่องที่ว่างๆสีขาวที่ยังว่างอยู่ครับอาจจะได้เห็น
ไอช่องไอช่องนั้นน่ะเนาะ
ใช่ไอ้ช่องที่ยังว่างๆสีขาวที่เขาทำว่างไว้อาจจะได้เห็นก็
อ่ะช่องนั้นคือยังไง
เออ
อย่าลืมอย่าลืมซื้อมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับ
เออ
เออแล้วถ้ามันได้เห็นแน่ใช่ไหม
ต้องถามเขา
แต่จูอะดูมอยจูดูไอจอใหญ่
อ่า
ตลอดเวลา จอใหญ่คือจะเป็นจอเดียวที่ทุกคนได้ดู live streaming ครับ
เออ
อ๋อ
จูว่ามัน
มันจะเห็นได้ชัดเลย
มันอรรถรสมาก
เออ เอ๊ะเราตาพี่นุ้ยดูดูดูโล่งใจนะ ตาดูโล่งใจ อ่ะโอเคค่ะ
ครับ
จูด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวจูต้องรีบกลับไปซักผ้า
ไม่ฟังเลยค่ะ